เอาละครับรถรุ่นใหม่นะฮะตอนนี้ผมกำลังจะเอาไปเก็บสีนะครับ สำหรับใครนะฮะที่หารถโซนิกราคาไม่แพงนะครับ เร็วๆนี้ นะครับผมตอนนี้ก็ กำลังจะเอาไปเก็บสีนะฮะนี่รื้อเบาะซักพรมหมดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะไปเก็บสีแล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกนะมันหายไป นะครับรถที่ผมขับอยู่ก่อนนี่เลย เบาะมันยังไม่แห้งนะครับก็ทำความสะอาดซักเบาะซักพรมแล้วเดี๋ยวจะฟอกหลังคา นะฮะ อันนี้ก็ขายไม่แพงนะครับ 70,000 กว่าบาทนะครับ คน ที่หารถมือสองราคาไม่แพงนะครับก็แนะนำเลยนะเดี๋ยวคันนี้ผมจะเปลี่ยน ท่อน้ำหลังเครื่องแล้วก็ ตัว ยางแท่นเครื่องด้วยนะครับคันนี้เครื่องมันสะเทือนสะท้านนะฮะ นี่ก็ นะอุปกรณ์ทุกอย่างถอดก็จะใส่ครบเลยนะครับนะ อาจจะมีบางคันนะครับที่น็อตเหลือบ้างนะฮะ <laughs> โอเคฮะก็มาอัปเดต คุณผู้ชมนะครับนะแล้วก็ จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับทำช้าหน่อยนะฮะแต่ว่า จะเอาให้ดีที่สุดนะครับ คือถ้าเน้นจำนวนเนี่ยมันก็จะ ก็ขายไม่ไวก็ได้เลยแหละนะฮะแต่ว่า เราก็อยากทำให้มันดีๆนะครับอย่างคันนี้ก็ มีพวกคราบเคิร์บไมโลโอวัลตินนะครับของเด็กน้อยนะเยอะเลยก็เลยต้องซักนะครับแล้วก็ เอาให้มันหอมๆนะฮะ ครับคันนี้เป็นตัว4ประตูนะฮะสีเทา เดี๋ยวไปเก็บสีโอ้อะไรวะนะ อะไรวะ อ้าว โอเคฮะครับมาอัปเดตสั้นๆนะครับไปกับ FC BigChorn รถบ้านนะครับช่วงนี้ก็ จะช้าหน่อยนะฮะเดือนละคันพอละขายเดือนละคันต้องคันพอนะ โอเคครับ